นะครับวันนี้เราอยู่กับผลฟีนิกซ์นั่นเองนะครับมีคนดูขอมาในคลิปที่แล้วที่เราใช้ผลโมจินะฮะขอบคุณมากๆเลยครับที่เสนอคอนเทนต์กันเข้ามาสำหรับใครที่อยากให้ผมทำเกี่ยวกับผลอะไรหรือว่า อยู่ดีมาขังไว้ในกรงนกปกติเขาไม่อยู่ในกรงหรอกเขาขึ้นฟ้าถึงคุณจะมีกรงทองแต่เขาไม่อยู่กับคุณหรอกนะฮะเขาต้องการอิสระ <laughs> เย้โคตรเสี่ยวโอเคสำหรับคนที่อยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับ King Legacy นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยโอเคไปรับชมคลิปกันเลยแล้วกันนะครับ Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้มมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆและหาของ map BloxFruits รับกด game pass map King Legacy BloxFruits และ map ต่างๆอีกมากมายแถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อและสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่นไม่ว่าจะเป็น map BloxFruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop มาอันดับแรกก็ต้องกินก่อนนะครับไอ้พวกนี้จะได้เลิกตามสักทีดูฉันนี่ไงกินโชว์เลย <laughs> กินโชว์เลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มฟังกันเลยนะครับผลฟีนิกซ์อยู่ในระดับ Legendary นะครับจัดว่าหายากพอสมควรใช้ skill นะครับทั้งหมด 1,000 เองนะครับฟาร์มประมาณ 250 ก็สามารถน่าจะใช้ได้แล้วเป็นผล legend ที่แบบใช้ mastery หรือว่าใช้ stat ได้น้อยมากเลยเดี๋ยวมาใส่โค้ดคูณ 2 ก่อนแล้วกันนะครับนี่นะฮะโค้ดเหมือนเดิมเลยเอาละรอบที่แล้วนะครับเราโดนผลโมจิเหลี่ยมเราไปนะครับเนื่องจากมันปลดล็อก skill ให้เราแล้วแต่ว่าเราไม่สามารถใช้ได้มันต้องอัพ100นะครับเดี๋ยววันนี้หวังว่ามันจะไม่หลอกเราอีกนะซึ่งเสียงผมมันดูแปลกๆต้องขออภัยนะครับจริงๆผมตื่นมานานแล้วแหละแต่ว่ามันชอบขึ้นจมูกนะประมาณนั้น มาอุ้ยใช้ได้โอเคมาดูกันนะครับว่าระยะจะไกลแค่ไหน เฮ้ยถือว่าใช้ได้อยู่ไม่ได้ไกลมากแล้วก็ไม่ได้สั้นมากนะครับโอเคมาต่อกันที่ quest ต่อมานะครับเลเวล10มาอัพผลปีศาจเลยครับ skill ต่อไปใช้100เหมือนเดิม มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเหมือนเดิมนะครับผมอาจไม่ได้อัพเลือดนะครับเพราะว่าผลฟีนิกซ์มันเป็นผลสาย heal อยู่ละ อุ้ยติดไฟด้วยผมลืมเลยนะครับว่าผลฟีนิกซ์มันมี skill การpassive ในการ burn นะครับ ประมาณว่าติดไฟอ่ะเห็นปะโคตรแรงผลโคตรดีแล้วนั่นใครอ่ะ <laughs> ใครมาเดิน moonwalk อยู่ตรงนี้เป็นไมเคิลแจ็คสันเหรอ นี่แน่ จริงๆเรารวมแล้วจัดการทีเดียวจะไวกว่านะครับแต่ว่าผมขอทีละตัว นี่เนี่ย เอาละได้เวลาเปลี่ยน quest แล้วนะครับไป quest ต่อไปเลยนะฮะมาก็คือจัดการกับสโมเกอร์นั่นเอง ถือว่าเรามาไวมากเลยวันนี้ผลฟีนิกซ์มันแรงด้วยแหละนะครับโคตรแรงเลยผมดู damage แป๊บว่าตอนนี้ damage เท่าไหร่ละ combo เปิดให้หมด <laughs> เปิดให้หมดเลย มันติดไฟค่อนข้างแรงเลยนะครับเรียกได้ว่าแรงเลยก็ได้นะครับไม่ค่อนข้างหรอกโคตรแรงอะไรนี่อะไรนี่อะไร <laughs> มาคนเดียวคิดว่าเฟี้ยวน้องแล้วก็สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับแล้วมือว่างฝากกดไลค์ด้วยนะครับนะที่มาที่ไลค์หนึ่งทีขอบคุณมากเลยครับนี่แน่จริงๆเราทีเดียวมันตายปะไม่ตายนะครับ257 2ทีก็ยังดีเว้ย โอเคเปลี่ยน quest ได้แล้วนะครับแล้วก็ได้ skill ใหม่ชื่อว่า Recover นะฮะไม่รู้ว่าจะสร้าง damage ไหมไม่น่าจะสร้างนะครับน่าจะเอาไว้ heal เฉยๆนะเอ้ยมีผล dark ฟาร์มอยู่ตรงนี้ว่ะโคตรเท่ผล dark โอเคฮะ แบ่งๆกันนะเพื่อนมาดูกันว่าการ heal มันจะแรงแค่ไหน ผมคิดว่าน่าจะโดนบอสตีทีเดียวน่าจะตายแหละผมไม่ได้คงไม่ได้ฮิวหรอกลงมา นี่แน่ เลเวล39นะฮะลองนี้มันจะสร้าง damage ปะไม่สร้าง damage นะครับก่อนนี้ต้องเวล50นะ น่าจะไวอยู่นะครับแป๊บเดียวเท่านั้น โอ้ damage เราเข้าไปแรงมากเลยครับตอนนี้มาลองฮิวดูนะโอ้โหฮิวเร็วมาก เลือดไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ เพราะยังไงก็โดนตีทีเดียวตายอยู่แล้วเลือดไม่ต้องอัพหรอก176แล้วนะครับ ได้แล้วครับดาบทาชิเดี๋ยวเรามาฟาร์มสโมเกอร์ด้วยนะครับจะได้เอาดาบสโมเกอร์ด้วยหวังว่าจะได้นะนี่แน่ เฮ้ยทีเดียวตายว่ะโคตรแรงอ่ะตอนนี้อีกเวลเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปเกาะอื่นละเวล50นี่ก็ได้มาทั้งหมด200 mastery ตายเป้าเรียบร้อยครับตอนนี้ก็มี200 mastery ละก็คือ200 stat นั่นแหละแต่ผมติด Blox Fruits ไง ทุกคนมันเยอะมากเลยเว้ยเกาะแรกอุ้ยมีผลหิมะไงเราเดินทางกันต่อครับไปที่เกาะทหารเรือไม่ใช่ดิเกาะบากี้นะครับมาถึงแล้วครับเกาะบากี้ฮะเหมือนเดิมเริ่มฟาร์มกันต่อเลยรวมมอนก่อนอุ้ยทำไมมอนเลือดลดอ่ะมีคนมาก่อนเราน่าจะใช่นะครับอุ้ยแรง นี่เนี่ย ฮิว <laughs> โคตรแรงฮิวโคตรแรงมานี่อุ้ยระยะไกลอยู่นะถ้าไปเล่นไป แล้วก็เผาครับทีเดียวตายโคตรแรงอ่ะผลนี้ตรงนี้ต้องฟาร์มถึงเวล75นะครับเราถึงจะขึ้นไปตีบอสได้นะแต่เสียดายนะครับ skill มันไม่แบบไม่กว้างขนาดนั้นนะครับที่เราแบบสามารถทุบทีเดียวแล้วแบบมอนตายนะฮะคือเราต้องรวมก่อนอ่ะ เพราะมันเป็น skill ระยะตรงนะครับไม่ใช่ระยะกว้าง ประมาณนั้นแล้วมอนหายไปไหนตัวหนึ่งโอ้มันตามเราไปไกลขนาดนั้นเชียวรวมแล้วก็ เรียบร้อย ตาย แรงจริงครับไม่โม้วันนี้ใช้เวลาไม่นานนะฮะเรามาถึงเวลนี้ได้ละโอเคฮิวแป๊บจะตาย ฮีนเรียบร้อยโคตรแรง มาครับเดี๋ยวเรามาจัดการกับบอสกันต่อเลยนะครับก็คือบาร์กี้นั่นแหละ one shot ได้ปะเนี่ยแบบทีเดียวตายเลยได้ปะโอ้ damage เราโคตรแรงอ่ะจะขึ้นเป็นพันแล้วเนี่ยแป๊บเดียวนะครับถือว่าเป็นการเดินทางที่รวดเร็วดีนี่แน่2ทีน่าจะตายอยู่มั้ง ตายเฮ้ย2ทีตายได้ว่ะโอเคครับขาดอีกแค่ไม่กี่ stat แล้วนะครับเราจะสามารถได้ skill ต่อมาน่าจะเป็นการเตะป่ะพุ่งไปเตะประมาณนั้นนะครับถ้าจะไม่ผิดหรือเปล่าวะน่าจะใช่นะครับตรงเกาะนี้นะครับฟาร์มถึงเลเวล100นะแต่ว่าผมเนี่ยจะจัดไปถึงเลเวล120เลยเพราะจะได้ไปตีบอสที่เกาะต่อไปเลยนะครับไม่ต้องไปนั่งฟาร์มมอนให้เสียเวลานี่เนี่ยตัวนี้ตัวเดียวตายน่าจะได้นะครับ skill ใช่ปะ นี่นะฮะได้แล้วเป็น skill การเตะจริงๆด้วยครับชื่อว่าคลิกเนี่ยฮะมาลองเตะดูว่าจะโหดแค่ไหน กลางปีกแล้วฮะเย้โคตรเท่ อุ้ยเตะแล้วติดไฟด้วยนะครับ damage ขึ้นเป็นพันอะโคตรแรง โอเค ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผลนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผล legend ในเกมนี้มีกี่ผลเท่าที่จำได้ก็มีโมจิมังกรแล้วก็ฟีนิกซ์นะครับแค่นั้นเลย ตอนแรกเนี่ยผลบิ๊กมัมมันเป็น legend หรือเปล่าวะผมจำไม่ได้นะครับน่าจะใช่นะหรือว่าไม่ใช่วะ <laughs> ช่างมันแล้วกันแต่ว่าเท่าที่รู้ๆก็น่าจะมีประมาณ3ผลนั่นแหละนะครับที่เป็น legend นี่เนี่ย combo เดียวครับน้องโคตรแรงตอนนี้ครับเหมือนจะมีผล dark มาด้วยนะครับผล dark ที่เราเจอที่เกาะแรกเลยนะฮะเขาได้เปลี่ยนจุดฟาร์มมาฟาร์มอยู่ที่เดียวกับเราแล้วนะจริงๆผมสามารถไปที่เกาะทหารเรือได้แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกเลยเราต้องเน้นความเร็วนะครับเพราะงั้นเราก็จะฟาร์มอยู่ที่นี่ไปก่อนตอนนี้ขาดอีก5เลเวลเท่านั้นนะครับอุ้ยก็เปิด PVP ขนาดนั้นเชียว เขาจะ fight แน่นอนครับเพราะงั้นจัดการก่อนนะให้เขาปิด PVP ก่อนเขาเรียกว่าชิงลงมือไอ้น้องถ้าจะได้ skill บินนะครับเราจะได้ไม่ต้องเสกเรือโอ้โหไม่ได้ว่ะต้องฟาร์มขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับถึงจะบินได้ เท่าไหร่แล้วเอ่ย อุ้ยแต่ว่าขาดน้อยมากเลยผมขอฟาร์มต่ออีกนิดแล้วกันนะครับเราขาดอีกนิดเดียวก็จะบินได้แล้วอ่ะ เท่าไหร่แหละ เฮ้ยอีกตัวเดียวครับเวลเดียว125พอดี นี่แน่ ป้าครับเดี๋ยวเราบินไปเลยเฮ้ยบินไวว่ะแล้วก็ไม่ต้องลงไปพื้นด้วยถือว่าเป็นผลที่สะดวกสบายดีโอเคครับมาที่เกาะนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันด้วยนะครับโค้ดที่จะทำให้เราได้เงินนั่นเองเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องซื้อโซรุนะครับจะมีของเบคบอยแล้วก็ของพีโอดิสใส่ไปเลยนะครับได้มา 200,000 เบลี่ก็สามารถซื้อตรงนี้ได้ครับโซรุในราคา 50,000 นั่นเอง กดซื้อเลยกด F เพื่อเป็นการใช้งาน มาครับตีบอสกันเลย เราต้องมาจัดการกับบอส แล้วก็ขึ้นข้างบนบอสไม่ตายนะครับภายในชุดเดียวน่าจะโดนประมาณ2-3 ทีแหละโอเคได้อยู่ไม่ได้นานนะครับไม่ได้นานมากนี่เนี่ยประมาณ250นะครับจะได้ skill ครบเดี๋ยวรอเลเวล145นะครับเราจะสลับตีกัน2ที่พร้อมกันนะครับเพราะถ้าฟาร์มที่เดียวนี่มันจะช้านะ ตายปะ ไม่ตายว่ะหรือว่าไม่โดนน่าจะไม่โดนนะฮะ ใช่ปะโอเคไม่โดนจริงๆด้วยเมื่อกี้ ต้องโดน2ทีพร้อมกันโดน2 skill นะต้องโดน combo เต็มๆมาลองดูแบบเต็มๆนะครับ อุ้ยแรงแรงแรงนี่นะฮะ2ทีตาย combo เดียวอันนี้นี่อะไร <laughs> วิญญาณร้ายเฮ้ยมีคนมาที่เกาะนี้ มันไล่ตีกันอยู่อ่ะเอ้ยเตะเลย <laughs> อุ้ยผลแสงนี่มันห้าวจริงๆ ผลแสงนี่มันห้าวจริงๆมาครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนจุดฟาร์มกันนะครับมาฟาร์มตรงนี้ตีบอสก่อน นี่แน่ต้องอัพเพิ่มอีกนิดนึงนะครับน่าจะตายพอดีเฮ้ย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  โอ้โหแล้วอะไรต่ออะไรวะเนี่ยทั้งมังกรทั้งแสงแมกมาแล้วก็ยางนะครับทุกอย่างมารวมกันที่นี่ไปหมดเลยผลแม่เหล็กก็มี อะไรกันครับเนี่ยอันนี้อะไรมันม่วงมันม่วงบินได้โอ้โห อย่างนี้ โอ้โหพวกเขาต้องการอะไรกัน <laughs> พวกเขาต้องการอะไรต้องการแค่หัว วัยรุ่นโลกหนึ่งล่าค่าหัวครับน้อง โอ้ยโคตรตึงเลยแต่ละคนแต่ละคนโคตรตึง เรามานั่งฟาร์มอยู่ท่ามกลางคนพวกนี้โอเคครับได้ขวานมานะฮะนี่น่าเป็นขวานแต่ดาบทาชิดีกว่าปะ แล้วมันเป็นอะไรกันวะเนี่ย หรือว่าตีไม่ได้ก็ยังตีอยู่ เอ้ยมาช่วยฟาร์มthank you <laughs> ขอบคุณฮะแต่วันหลังไม่ต้องครับเกรงใจ <laughs> เกรงใจพวกพี่ๆครับ แม่อ้ายเขาตีแรงเหลือเกินเอ้ยแต่ว่าได้ของ เอ้ยฟันปลอมเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มแป๊บหนึ่งอุ้ยแต่ว่าผมตายบ่อยจังเลยตรงนี้น่าจะเป็นเพราะ skill ที่มันต้องพุ่งเข้าไปนั่นแหละนะครับก็เลยตายทีเดียวทีเดียว แหมวุ่นวายกันจริงๆเลยเกาะนี้โอเคครับตอนนี้ก็เวล200แล้วนะฮะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเกาะไปที่เกาะอารองกันต่อเลยอีกแค่50เลเวลนะครับ skill ก็จะครบละนั่นอะไรอ่ะทำไมวันนี้มันดูวุ่นวายกันจังเลยนะครับแต่ละเกาะนี่คือผลโอเปะนะครับจริงๆผมว่าอยากจะลองใช้ดูเหมือนกันนะเพราะว่ามันถูก rework มานะครับถึงแม้ว่าจะโดน rework มาตั้งนานแล้วแต่ว่าผมก็ยังอยากลองใช้ดูแล้วนี่ trade อ่ะอยาก trade อะไรพี่มีคนกำลังฟาร์มอยู่ด้วยผลโอเปะเขาฟาร์มได้ด้วยนี่แน่ ไม่ตายว่ะทีเดียว อีกทีดิตายปะ ติดไฟ ติดไฟตายสวยตรงนี้ต้องฟาร์มถึงเลเวล30นะครับแล้วก็จะเปลี่ยน quest ได้นะครับไปตีบอสตรงนี้นั่นเองนะฮะเป็นอาลองมีคนตีอาลองอยู่ด้วยว่ะ นี่เนี่ย combo เลยแล้วก็มารับ quest นะครับ วนอยู่อย่างนี้แหละทั้งวันเฮ้ยตัวนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เดินมาดิอย่าเดินมา ตายเหอะโอเค นี่เนี่ยหนีก่อน ค่อยๆนะครับ skill มีน้อยนะค่อนข้างน้อยเลย skill โจมตีส่วนใหญ่จะเป็น skill ในการช่วยเหลือตัวเองมากกว่านะครับอย่างเช่นการ heal เลือดหรือเป็นการบินนั่นเองส่วน skill V นะครับที่เรากำลังจะปลดล็อก 1,000 stat นี้คือ skill ที่มันจะทำให้เราเนี่ยแปลงร่างเป็นร่างใหญ่นั่นเองนะครับ นี่เนี่ย เตะแล้วก็ถอยเตะแล้วก็ถอยเขาเรียกว่า step ไอ้นางสวัสดีครับมันคนโลก2นี่หว่าใช่ปะไม่งั้นคงไม่มีผ้าคลุมคาตาคุริแต่ทำไมเขามาอยู่อะไรโลกหนึ่งวะเนี่ยน่าจะมาหาคีบปะ คีบพวกคีบปลาอะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอะไรวะมาใช้ skill ใส่เราเฉย คือถ้าเราตายปุ๊บ damage ของเราที่ทำไว้ที่มันเผาไฟเนี่ยมันจะหายไปเลยนะครับ มันจะไม่เผาต่อนั่นเองนะ ผมเคยลองแล้วแบบตอนแรกมันเผาอยู่แต่พอเราตายปุ๊บ skill ที่เคยเผานี่คือหายไปเลยมานี่ ไม่น่าเลยเตะเข้าไปแล้วชนกำแพงทีไรนะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเพราะว่ามันอันนี้ไงมันเป็นมุมอับนะครับบอสมันต่อยเราโดนแล้วก็ใช้ skill ใส่เรารับ quest ต่ออีกแค่น่าจะ quest เดียวนะครับมาครับเปลี่ยน quest กันนะครับมาจัดการกับอาลองต่อนะฮะอาลองก็เหมือนเดิมเลย drop ดาบนะครับชื่อว่า Shark Blade นั่นเองใช่ป่าวะน่าใช่แหละ เดินมาพี่ แล้วก็หนีหนี อุ้ย drop เลยทีเดียว drop เลยโคตรเร็วใส่เลยละกันเกาะนี้ครับจะเป็นเกาะที่ขายเขาเรียกว่า Fighting Style ด้วยนะครับเป็นในเรื่องของหมัดไซบอร์กนั่นเอง ตรงนี้นะครับข้างบนเลย มาไซบอกราคาล้านกว่าแน่นอนเลยถ้าจำไม่ผิดพี่ก็พูดนานเกินเหมือนจะมีคนมานั่งอ่านใช้1 ล้านนะครับแต่ว่าเรามีแค่ 240,000 จริงๆลงดันแค่ครั้งเดียวนะครับแค่ตาเดียวลงดันตาเดียวก็ได้ละถ้าขยันหน่อยนะลงไม่ไหวก็ให้เพื่อนช่วยอีกแค่4เลเวลนะครับเมื่อกี้เราน่าจะลืมรับ quest เตะก้านคอ เอาละครับ skill ก็ครบเรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูกันนะครับว่าจะโหดแค่ไหนนะ แปลงร่างเอาแปลงง่ายๆแบบนี้เลย <laughs> ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย โอเค skill แรกนะครับมาลองดู ไม่ค่อยต่างจากเดิมนะครับแต่ว่า damage เพิ่มขึ้นแรงมากนะครับโหตอนนี้ขึ้นไป 3,500 แล้วก็ระยะนี่ถ้าจะไม่ผิดน่าจะไกลขึ้นด้วยนะครับติดไฟค่อนข้างแรงแล้วก็ skill การ heal นี่ก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็ heal เร็วขึ้นนะครับ แต่มันบินระหว่างการ heal ไม่ได้ดิคือผมลองกดเดินแล้วมันเดินไม่ได้อะ skill C นะครับจะเป็นการพุ่งไปเตะเหมือนเดิมเลยแต่นี่เป็นการพุ่งไปชนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตายฮะแปลงร่างเราไม่บวกเลือดนะครับถ้าเป็นผลมังกรนี่จะบวกเลือดนะ โอเคก็พุ่งไปชนนะครับแล้วก็ไม่เผานะ ตอนแรกถ้ายังไม่แปลงร่างมันจะเป็นการเตะแล้วก็เผานะครับแต่นี่คือมันไม่เผา นี่นะฮะมานี่แล้วก็เป็น skill E นะครับ เป็นทอร์นาโดนั่นเอง ทำไมผมเดินไม่ได้อะมันต้องเดินได้ไม่ใช่หรอ หรือว่ามันแก้แล้ว ปกตินะครับที่ผมเคยเล่นนะแต่ว่ามันนานแล้วแหละนะครับมันเดินได้นะครับมันหมุนแล้วก็แบบเราสามารถเคลื่อนที่ได้ระหว่างหมุนนะแต่ตอนนี้มันน่าจะไม่ได้แล้วนะครับน่าจะแก้แล้วน่าจะปรับนั่นแหละนะครับ แต่ว่า damage แรงปะ โห damage ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าโดน nerf แรงสุดก็น่าเป็น skill Z นะครับเหมือนมีคนอยากจะลงดันนะครับเราก็อยากลงเหมือนกันเพื่อนพวกนายแบกเราได้ไหมมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับดันแรกของพวกเรานะครับ โอ้โหแล้วพี่แกใช้ skill ไม่พักเลย อันนี้พี่แกใช้ผลอะไรพี่แกไม่โชว์ skill ผลปีศาจเลยเข้ามาแล้วสังเวียนแห่งความตายเอ้ยมี easy อยู่ มีคนเข้ามา1คน2คน3คนแล้วฮะเอ้ยมาแล้วอ่ะ <laughs> ยังไม่กดสตาร์ทแล้วกันให้เขากดเองเราไม่กล้ากดแล้วพี่แกกดไวมาก แล้วมีเลือดอยู่แค่100 เดียวนะครับโดนทีเดียวก็น่าจะตายผมอยาก restart อะแต่ไม่น่าจะรีได้แล้วนะครับอุ้ยผลทองคำ นี่เนี่ย ทำไงดีวะ เอ้ย ไม่น่าจะไหวนะ <laughs> ทีเดียวน่าจะตายแล้วมั้งเนี่ยเรา เอ้ยมาดิปั่นเลยนี่เนี่ยนี่เนี่ย หิวเลือด เฮ้ย wave แรกผ่านใช่ปะ wave แรกผ่านใช่ปะ ไม่อยากจะเชื่อ wave แรกผ่านมาแต่ก็ <laughs> ทีเดียวตายเลยพี่ โอ้โหขอโทษเพื่อนเราไม่ได้อัพเลือดว่ะโอเคฮะก็ขอโทษแล้วกันนะครับที่เราต้องทำอย่างนี้แต่ว่าเอาไกด์คือเราไม่สามารถช่วยใครได้เนี่ยเอาง่ายคือแค่ช่วยตัวเองยังไม่ไหวเลยเอาละครับกลับมาแล้วเอ้ยผลฟินิก แล้วก็สำหรับคะแนนของผลนี้นะครับผมให้คะแนนการฟาร์มนะครับอยู่ที่7ละกันนะครับที่มันไม่ได้เต็ม10ก็คือมันไม่ใช่สายโลเกียนั่นเองนะครับสายโลเกียดีกว่าอยู่ดีโอเคเรามาสุ่มผลดีกว่าว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับ โอ้สุ่มทุกวันเกลือทุกวันเลยเนี่ยมาดูกันนะครับว่า10ลูกจะได้อะไรเอ่ย Jesus Jesus อะไรวะเนี่ยลีโอพาร์ดถ้าเป็นใน BloxFruits นี่ดีใจตายหานะ เฮ้ย <laughs> แล้วพี่แกให้มา2ลูกด้วยไงใจดีซะด้วย ผลมนุษย์มีคนบอกให้ผมลองใช้ผลมนุษย์นะครับซึ่งผมก็อยากลองใช้ดูเหมือนกันนะผลมนุษย์ เป็นผลของชอปเปอร์นะครับอุ้ยผลทองปาบอุ้ยผลแสงถือว่าวันนี้มีดวงนิดนึงนะฮะมีดวงกับอะไรแบบนี้ โอเคฮะแล้วก็ดวงหมดลงไป ปึ๊บผลระเบิดผลระเบิดก็โดน rework มานะฮะ เอ้ยผลทรายโดน rework นะฮะน่าใช้มากเลยแต่เอาไว้ก่อนทำไมเขามีเครื่องบินเต็มไปหมดเลยเขาไปเอามาจากไหนกันเอ่ยรอบสุดท้ายนะครับมาดูว่าเกลือไหม โอ้ผลควันฮะไม่เหลือเกลือแน่นอนโอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้ใครชอบฝากกดไลค์ให้ผมด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าขอ500ไลค์เหมือนเดิมครับไปละบ๊ายบายครับผม